ได้เวลาของ เด็ดมวยเดือด
Is from the blue corner.
ครับวันนี้วันพฤหัสครับซัดกันแหลกไปข้างหนึ่ง
She is 25 years of age, stands 170 centimeters tall, with a record of 14 wins,
เลย เปิดตัวคู่แรกวันนี้ไปดูมวยหญิงพิกัด 58 กิโลกรัมครับ
representing the United Kingdom. Please put your hands together for Judy Humber.
นักชกสาวนางแบบจากสหราชอาณาจักรครับจูดี้ฮัมเบอร์ วัย 25 ปีครับสูง 170 เซนติเมตร ในทีมของบุญลานามวยไทยครับ
และสำหรับนักชกมุมแดงครับ อายุ 19 ปีจากสุโขทัยประเทศไทย สูง 170 เซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง 39 ไฟต์ชนะ 29 และเสมอ 1 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับน้องบิวทอเทพสุทิน from Thailand.
น้องบิวทอเทพสุทินครับจากสุโขทัย ครบเครื่องอีกคนหนึ่งครับเด็กคนนี้หมัดเท้าเข่าศอก วัย 19 ปีเท่านั้นครับ170 เซนติเมตร นั่นนะครับคุณพ่อครับ ขึ้นมาบริกรรมคาถาถอดมงคลให้กับลูกสาวครับ จูดี้25ครับ170 เช่นกันครับ สวยอย่างไทยสวยแบบ นักมวยจากต่างแดนนะครับ ไปฟิตซ้อมอยู่ที่บุญลานามวยไทยครับ ค่ายนี้แรงเหลือเกินครับภาคเหนือ ซ้อมโหดๆครับเอาเด็กดอยมาจับฝึกมวยไทยแล้วครับ แม่นี่เป็นนักท่องเที่ยวครับ ไปเจอค่ายมวยไปเจอยิมมวยก็อดใจไม่ไหวครับอยากเรียนรู้ครับ กลายเป็นหลงเสน่ห์หลงรักไปเลยครับแล้วดูการต่อยครับโอ้โห
แม่น้องบิวก็ยังนิ่งครับ ยังรอจังหวะแต่ว่าจูดี้ฮัมเบอร์ดูจากการ footwork คล่องแคล่วว่องไวครับนักมวยคนนี้
เดินบนแคทวอล์กเนี่ยอาจจะ สวมรองเท้าส้นสูงครับ แต่เดินบนสังเวียนมวยไทยเนี่ยมันเท่ไปอีกแบบนึงครับดูครับโอ้โหหน้าตา
นี่ในชีวิตจริงก็ มีบทบาทเป็นนางแบบอีกบทบาทหนึ่งนะครับสำหรับจูดี้ฮัมเบอร์ครับ
เริ่มใจแทนโอ
โอ้โห้
ยแต่ว่าเจอหมัดน้องบิวเข้าไป
ส่วนลูกนี้ดีเลยครับน้องบิวครับ
เป่าบอยครับทำหน้าที่ แพ้ชนะไม่รู้ครับ แต่ดูแล้วสีหน้าแววตาของฮัมเบอร์มีความสุขนะครับ แล้วต่อยไม่กลัวสวยไม่กลัวเจ็บด้วยครับดูครับไม่ห่วงสวยไม่ห่วงแตกครับ โดนเป็นโดนครับ ฝึกมายังไงไปอย่างนั้นครับดูครับทักษะการออกหมัด1 2 3
โอ้โหน้องบิวก็ต้อนรับด้วยเข่าเลยครับ ใช้เพลงเข่า รัดในมา ตีไปทีนึงก่อนจาก วงนอกนี่เป็นของจูดี้ฮัมเบอร์เลยครับ
โอ้แล้วมาเจอเบอร์ใหญ่ด้วยครับน้องบิวเอาครับวัดกันเลยครับเอาของจริงมาให้ดูครับ เก่งก็สอบผ่านไปครับ อดภาคภูมิใจไม่ได้ครับกับลูกหลานชาวไทยนะครับดูครับ โอ้นางแบบสาวต่อยได้ขนาดนี้
ขยับเข้าหาตลอดนะครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับ ใช้ลูกถีบครับสกัด ต้องหาเหลี่ยมหามุมดีๆครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับแข้งขวาดีลากมากลางเวทีตี โอ้โหจะมีศอกด้วยครับ แหม่มาเร็วมาแรงจริงๆครับจูดี้ฮัมเบอร์ น้องบิววันนี้มาในแบบเชิงตั้งรับนะครับรอจังหวะ2โอ้โหเข่าซ้ายดีครับเข้าไปแทงยัดไส้ เข่าแต่ละทีนี่โอ้ชัดเจนครับน้องบิว แต่ว่าไม่สะเทือนนะครับจูดี้
รูปร่างแข็งแรงมากนะครับ ผ่านการฟิตซ้อมผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแม่แทงด้วยซ้ายลาจากครับ
โอ้โหสีหน้าแววตามั่นใจเลยครับเดินเข้ามุมน้องบิวทอเทพสุทิน ยิ้มครับแหมนี่ก็ยิ้มครับสวยคนละแบบครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
อ่ะ ยิ้มสยามกับยิ้มต่างแดนครับจุดมุ่งหมายเดียวกันครับรักมวยไทยครับ นี่ครับ หมัดจิ้มของน้องบิว ไม่มีฝ่อไม่มีตกใจนะครับแม่เป็นสาวรายอื่นนี่ผมว่า ยิ่งเป็นนางแบบด้วยแล้ว มองกันมันสวนทางกันนะครับ จริงๆแล้วสวยงามบอบบางแต่ว่าโอ้โห แฝงไปด้วยความดุดันครับจูดี้ แน่นอนครับประสบการณ์อาจจะน้อยนะครับแต่ว่าดูหัวใจความมุ่งมั่นครับดูครับ
ไปมาก็ใส่เลยนะครับรู้หน้าที่ครับทั้งคู่ ไม่มียืนจดจ้องลองเชิงกัน ออกอาวุธใส่กันเลยครับเดินหน้าเข้ามาครับน้องบิวยกนี้เดินเลยครับ โอ้โหใช้หมัดรับเลยครับจูดี้ ขยับมาครับหาจังหวะ โอ้กว่าจะเข้าถึงวงในนี่นะครับต้องเจอก่อนนะครับน้องบิวครับ จะไปคว้าคอนี่เจอทั้งแข้งเจอทั้งหมัด จูดี้รับไว้นะครับ
เชื่อว่าคงจะหัดไม่กี่ปีครับ ดูสถิติดูการออกอาวุธแล้วแต่ว่าความตั้งใจนี่เกิน1,000,000%ครับดูครับ โอ้โหนี่ถ้าเขาเรียนรู้ตั้งแต่5 ขวบ6 ขวบ7 ขวบนี่จะทำยังไงครับ
น้ำลายเหนียวครับวันนี้น้องบิว
นี่ครับแข็งแรงแข็งแกร่งมากนะครับ
ช่วงจังหวะรัดนี่มีโต้ตลอด เดินหน้าเข้ามาแล้วครับ ต่อยลำตัว โอ้โหถ้ายุบแล้วก็น่ากลัวครับน้องบิวครับ
โอ้โห
นี่ครับโอ้โหเข่ายัดไส้ก็มีศอกก็มา แต่โดนแล้วไม่สะเทือนครับจูดี้ ฮุกขวาครับสวย เอ้าแลกคนละหมัด
ลูกขยันนั้นอยู่ที่จูดี้ครับแต่ว่าแม่ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะครับ โอ้โหแกเถียงแกโต้ทุกเม็ดจริงๆครับ
เข่าชุดนี้น้องบิวสวยครับ ดันไปดันไป ยังไม่ว่าอะไรครับตี โอ้โหยังไงครับ
โดนลำตัวเข้าไปตัวแข็งเหมือนกันครับมีช็อตครับมีช็อตครับน้องบิว โอ้โหนี่ครับโดนขวาจิ้มเข้าไปลำตัว คามุมเลยครับนี่ครับคุณพ่อชี้หน้าเลยครับ โอ้โหชี้ให้แข็งแกร่งให้สู้เลยครับ โอ้ยโดนหมัดเข้าไปตัวแข็งไปช็อตไปแป๊บนึงครับ
โอ้กลับมาหรือยังครับน้องบิวครับกลับมาหรือยังครับ หันไปมองคุณพ่อนิดนึงครับน้องบิว
คุณพ่อบอกตีนซ้ายสิตีนซ้ายหน้าสิ อ้าวครับนี่ครับมันจะตีนยังไงครับ
โอ้โห
<laughs> โดนจิ้มท้องเข้าไปครับ แม่ยางกันฟันนี่เริ่มจะขยายครับอ้าปากหายใจแล้วอ้าว โดน1-2โดนท้องเข้าไปอีกครับแม่จูดี้ต่อยสุกทรงครับ โอ้โห ยุ่งเลยครับยกนี้
โอ้โหหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วครับหายใจไม่ทันเลยครับน้องบิว
แม่ต่างกับยกแรกเลยนะครับ ยกแรกเข้ามุมนี่โดนเดินชูมือครับ
ดูภาพช้าครับนี่ครับศอกในช่วงแรกของน้องบิว ยังมั่นนะครับ จากนั้นเลยครับลูกตัดลำตัวของจูดี้ฮัมเบอร์ครับเริ่มจะได้ผลครับโอ้ลูกนี้หยุดเลยนะครับ ขาตายครับจากนั้นจูดี้ก็ใส่ต่อ
โอ้โหดูต่อยครับแรงมากนะครับ
โอ้โห
ต่อยถูกวิธีครับส่งจากหัวไหล่เตะก็บิดถูกต้องครับ แม่ปก
ยก 3ครับ
ติสาวสวยระดับนางแบบนี่แม่น่าจะเก่งๆกลางๆนะครับแต่ว่านี่ไม่เลยครับ โอ้โหดูครับเผลอๆดีกว่านักมวยไทยอีกหลายๆคนครับ นี่ครับทักษะความมุ่งมั่นการฝึกฝนกับความตั้งใจนี่เยอะแรงกล้ามากครับ เอาครับเดินคีบแล้วครับน้องบิว เร่งขึ้นมาแล้ว โอ้ยได้ดูของดีเลยครับคู่นี้
นี่เป็นช่วงต้นน้ำนะครับยังดูดีครับน้องบิว ดูกันยาวๆครับ เล่นงานลำตัวอีกแล้ว
เอาครับ นี่ครับ จะอย่างไรก็แล้วแต่มวยไทยนี่อย่าประมาทครับโดนไปจุดสำคัญสำคัญนี่ แม่มันช็อตมันตื้อได้ครับ แล้วดูครับพลิกออกมาโอ้โห
เอา
ดูครับ โอ้ยหมดเลยหรือเปล่าครับน้องบิวโดนต่อยท้องแล้วโดนต่อยหน้าอกโดนต่อยหน้า ชักจะไม่ดีครับโอ้ยคิดได้แต่ไปไม่เป็นแล้วครับนี่ครับ ก้าวไม่ออกครับดูครับโอ้ยเละเลยครับมุมนี้ หายใจไม่ทันครับคุณมนุษย์
ฉายแล้วครับตอนนี้ครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับตอนนี้ติดอยู่ที่หน้าบ้านของจูดี้ตลอดเลยนะครับน้องบิวครับขามันก้าวไปไหนไม่ออกไม่พ้นแล้ว ต้องกัดฟันสู้ต้องกัดฟันบวกเลยครับ โอ้โหเจอลำตัวทีไรนี่มีปัญหาตลอด และก็ยังเดินกดดันต่อเนื่องครับแย็บซ้ายโอ้โหยิ่งต่อยยิ่งตัวใหญ่ครับ
แล้วดูครับ แม่ยิ่งพองจริงๆครับแล้วหน้าตานี่ไม่มีหงิกงอเลยครับ กระหายในชัยชนะครับโดนอัดเดินไปถามว่าโดนไหมก็โดนครับแต่ว่าโดนแล้วไม่ฝ่อนะครับแม่ โอ้ขณะที่ของ ทางน้องบิวนั้นโดนแล้วมีอาการครับ นะครับคุณพ่อสั่งเตะแต่ใจมันไปแล้วครับขามันจะยกไม่ขึ้นครับดูครับ โอ้โหดูครับแข็งแรงจริงๆครับโอ้ย
และจูดี้รู้ซะด้วยนะครับว่าจุดอ่อนน้องบิวอยู่ตรงไหนครับ พยายามซ้ำอยู่ตรงนั้นตลอด หมัดฮุกซ้ายขึ้นมาครับ
ก็ตุงโอ้ยก็ตวงก็ตุนมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับ
โอ้โห เอาไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวครับ
ช็อตแล้วนะครับ หมดเลยครับน้องบิวหมดเกลี้ยงเลยครับ
ปาบอยลากมาอยู่กลางเวทีครับจูดี้เดินเข้าใส่อีกต่อยลำตัว โอ้โหสวนเข่ามานี่เข่าก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วละครับ ก็เป็นเฮือกสุดท้ายครับ
โอ้ โห ต้องจำชื่อสาวคนนี้ให้ดีครับนางแบบ สายโหดเลยนะครับจากบุรณามวยไทยด้วยนะครับ นู่นครับพวกนำสุขพวก นักมวยกำปั้นหนักๆซ้อมโหดๆวิ่งลงดอยขึ้นดอยทั้งนั้นแหละครับ โอ้โหจากเหนือนู่นแหละครับ
โอ้โหหมดเกลี้ยงถังเลยครับ
นี่ครับก้มลงกราบเลยครับ ก็ซ้อมอยู่กับทีมหมอปิ่นนั่นแหละครับ โอ้โหน่ากลัวมากครับเดี๋ยวไปดูประมวลภาพช้าๆชัดๆครับ ช็อตไหนถึงโดนช็อตไหนถึงตื้อครับดูครับ
แทงสวนลูกนี้ดีนะครับเข่ายัดไส้แต่โดนแล้วไม่ยุบนะครับจูดี้ฮัมเบอร์ ลากมาสะบัดมาโอ้โห
โอ้โห ดูครับนี่ครับ
เนี่ยแทบจะถอนยวงกันแล้วครับเจอหมัดนี้เข้าไป
Gentlemen, and the winner is the blue corner!
นักชกนางแบบสาวสวยจากสหราชอาณาจักรครับจูดี้ฮัมเบอร์ เอาชนะคะแนนน้องบิวทอเทพสุทินไปได้ครับ